สวัสดีครับ วันนี้พามาชมชุดม้าหินอ่อนนะครับ อันนี้เป็นชุดหัวโล้นนะครับ ไม่มีหลังพิง ครับผมเป็นชุดใหญ่นะครับ นั่งได้ถึงสิบที่นั่งครับผม สิบถึงแปดถึงสิบที่นั่ง ถ้านั่งฝั่งเนี้ยเบียดเบียดนั่งได้สี่คนนะครับ หนึ่งสองสามสี่แล้วก็หัวก็จะได้ท่านประธานสองฝั่ง ท่านประธานสองฝั่งครับ นี่ของเราจะใช้หินอ่อนเยอะนะครับ นี่หินอ่อนทีเลย การใช้หินอ่อนเยอะๆอย่างเงี้ยจะทำให้โต๊ะเราแข็งแรงขึ้นครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นปูนอย่างดีนะครับ ปูนแล้วก็ใส่หินขัดลงไปนี่ครับ เสริมเหล็กโครงเหล็กอย่างดีครับ แข็งแรงทนทานครับผม เอาไว้ตากแดดตากฝนได้ครับ ไว้หน้าบ้านได้เลยครับผม ขนาดก็เก้าสิบคูณเมตรเจ็ดสิบครับผมตัวนี้เก้าสิบคูณเมตรเจ็ดสิบเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ราคา เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม เก้าพันห้าร้อย บาท ร้านเราอยู่ที่อำเภอพนัสนิคมนะครับ จังหวัดชลบุรีครับผม นี่ สวยๆเลย พร้อมจัดส่งหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ อันนี้เป็นวงรีครับผม วงรี ชุดใหญ่เหมือนกันครับ ขนาดก็กว้างตรงนู้นก็ เก้าสิบคูณเมตรเจ็ดสิบเท่ากันครับผม นั่งได้แปดถึงสิบที่นั่งเหมือนกันครับ ราคาเดียวกันนะครับ จะเป็นวงรีหรือว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมก็ราคาเดียวกันนะครับ อ่า เก้าพันห้าร้อย บาทครับ ชุดละ เก้าพันห้าร้อย บาท นี่เพราะว่าของเราพิเศษตรงที่เราใส่หินอ่อนเยอะมากครับผม ใส่หินอ่อนเยอะเพื่อเสริมความแข็งแรง ข้างในก็เป็นโครงเหล็ก มีมีโครงเหล็กข้างในครับ พร้อมจัดส่งนะครับ สินค้ามีพร้อมจัดส่งมีหลายชุดครับ หลายชุดนี่ครับ มีหลายชุดอยู่ แต่เราก็วางกระจัดกระจายไปครับ ก็มีหลายแบบหลายชุดนะครับ นี่เราก็จะทำกันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีทั้งโต๊ะปูนลายไม้ มีอะไรเงี้ยครับ นี่นี่เป็นชุดโต๊ะปูนลายไม้ เราพามาดูชุดหินอ่อน นี่ตากแดดตากฝนได้นะครับ ตากแดดตากฝนได้เลย อันนี้พอดีเราเพิ่งขึ้นของไปส่งลูกค้านะครับ สี่ชุดมันก็เลยดูโล่งๆนะครับ อืมมีหลายชุดเลย ก็จะเปื้อนฝุ่นหน่อย นี่แต่แต่ชุดนี้นะมาใหม่ ชุดนี้มาใหม่ นี่พวกชุดเล็กๆเนี่ย นั่งแบบสี่ที่นั่งครับ สวยๆเลยครับ เอออย่างสี่ที่นั่งแบบนี้นะครับ อ่า ตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็แปดสิบคูณแปดสิบครับผม นี่แปดสิบคูณแปดสิบ ราคา สี่พันเก้าร้อย บาทครับ สี่พันเก้าร้อย บาท โอ้โห นี่จะเป็นหิน หินอ่อนสีชมพูครับ ตัวนี้จะเป็นหินแกรนิต หินแกรนิตก็จะเป็นสีดำๆหน่อย แข็งแรง ว้าว สวย สวยจัดเลย ไว้รับแขก หน้าบ้านไว้นอกบ้านอย่างนี้ ครับ สำหรับแขกที่แบบเออมา เยือนแบบผ่านๆ ยังไม่สนิทเท่าไหร่รับแขกหน้าบ้านก่อนยังไม่ให้เข้าบ้าน ยังเข้ามาส่งของส่งสินค้าอะไรเงี้ยเอามารับรับ รับได้ให้เขา นั่งรออยู่หน้าบ้านหรือร้านอาหารร้านหมูจุ่มก็สั่งไปเยอะนะครับ แบบนี้ โรงเรียนก็สั่งบ่อยครับผม โรงเรียนก็สั่งบ่อยนะ ครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมถ่ายรูป ให้ดูอีกครั้งนะครับเดี๋ยวถ่ายเป็นรูปเป็นอะไร ไว้ในเพจนะครับยังไงคุณลูกค้าก็ เข้ามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ